ขอแสดงความยินดีแก่บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ทุกท่าน ในโอกาสที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 นี้ การได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่แสดงให้เห็นถึงความมานะ พยายามจนประสบความสำเร็จ เป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์แบบแล้ว ยังเป็นความภาคภูมิใจให้แก่ผู้ปกครองและครอบครัวอีกด้วย ขอให้บัณฑิตราชภัฏเป็นบัณฑิตยุคใหม่ที่ไม่หยุดนิ่งกับการเรียนรู้ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ใฝ่รู้และพัฒนาตนเองตลอดชีวิต เป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรม เป็นพลังสร้างสรรค์เพื่อท้องถิ่น สมดังปณิธานของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เป็นสถาบันแห่งปัญญาของแผ่นดิน ในโอกาสที่เป็นมงคลนี้ ขออวยพรให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีความมั่นคงในชีวิตตลอดไป ขอให้ท่านเป็นบัณฑิตแท้ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เป็นทรัพยากรบุคคลอันทรงคุณค่า และเป็นผู้ที่สามารถพัฒนาตน พัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างยั่งยืน
ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน ที่ได้ รับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้นะครับ การได้รับปริญญาบัตร ไม่ได้หมายความว่า ท่าน แค่ เรียนจบ ตาม หลักสูตร แต่มันหมายถึงการที่ทุกๆท่านเนี่ย ได้เพียรพยายาม อดทนมุ่งมั่น แล้วก้าวเดินไปสู่ชีวิตที่ ดีในอนาคต และทุกๆท่านเองก็ก้าวมาถึงจุดหมาย ซึ่งการันตีโดยมีการ เป็นหลักฐานก็คือ ใบปริญญา แต่เพียงใบปริญญาอย่างเดียวไม่พอ นะครับ อยากให้ทุกท่าน ได้ภูมิใจที่ตัวเอง เพียรพยายามมุ่งมั่นอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ถ้าพวกท่านไม่มีความพยายาม ไม่มีความมุ่งมั่น ไม่มีความอดทน และไม่มีการที่จะเรียนรู้ ท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ก็ในโอกาสนี้ ก็ขออวยพรให้กับ บัณฑิตทุกๆท่าน ได้ประสบความสำเร็จใน ชีวิต การทำงานในอนาคต มีความรุ่งเรืองมีความ ผาสุกไม่ป่วยไม่ไข้แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในทุกๆสิ่งที่หวัง นะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วก็อย่าลืม ทั้งหมดทั้งมวลต้องใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์คู่กับคุณธรรมแล้วก็ก้าวเดินอย่างสง่างามต่อไปครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน เนื่องในโอกาสพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรนี้ ครูขอแสดงความยินดีกับทุกคน ความสำเร็จของทุกท่านเป็นผลมาจาก ความมุ่งมั่น พยายาม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนประสบความสำเร็จได้อย่างสง่างามในวันนี้นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ ต่อตนเอง ครอบครัว และมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ปริญญาบัตรที่ท่านได้รับ ไม่ใช่เพียงเครื่องหมายแห่งความรู้ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความรับผิดชอบ ในการนำความรู้ ความสามารถ และคุณธรรม ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง องค์กร สังคม และประเทศชาติต่อไป เนื่องในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านดำรงไว้ซึ่งคุณงามความดี และประสบความสำเร็จ ในอาชีพการงานของทุกท่าน ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต แล้วก็บัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET นะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะทุกท่านก็ได้มีโอกาสเนาะรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นี้นะคะ ก็ครูเองนะคะก็ต้องแสดงความยินดีนะคะกับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยทุกท่านมีความอุตสาหะพยายามในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ จนสำเร็จการศึกษาได้และตอนนี้ก็มีอาชีพมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะคะของเรื่องของการศึกษาของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ครูก็ขออวยพรนะคะให้กับบัณฑิต มหาบัณฑิต แล้วก็ดุษฎีบัณฑิตทุกคนนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะในการทำงานนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาองค์กร แล้วก็พัฒนาประเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของพวกเราแล้วก็ของครูด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จเนาะใน การทำงานนะคะ มีอนาคตที่ดีค่ะนะคะ มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะบัณฑิตทุกท่านคะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตใหม่ทุกท่านที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะคะ บัณฑิตทุกท่านคะหลายๆท่านคงเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกของการทำงานนะคะ เพราะว่าการจบการศึกษาในระดับทุกๆระดับไม่ว่าจะเป็นดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตเนี่ย เราสามารถนำสิ่งที่เรารู้นำสิ่งที่เราเรียนรู้จากมหาวิทยาลัยเนี่ยไป ประกอบอาชีพนะคะเป็นอย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองก็คือการพัฒนาตนเองนะคะแล้วก็อย่างที่สามก็คือช่วยพัฒนาสังคมแล้วก็ประเทศของเราให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ บัณฑิตทุกท่านคะมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET นะคะยินดีที่จะเป็นหลังบ้านให้กับทุกท่านได้กลับมาพัฒนาความรู้กลับมา Reskill Upskill และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ทางด้านความรู้วิชาการนะคะกับทุกท่านขอให้บัณฑิตทุกท่านประสบความสำเร็จ ในชีวิตครอบครัวในชีวิตการทำงานแล้วอย่าลืมกลับมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET บ้างนะคะยินดีกับทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาและได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่จะถึงนี้ ทุกความพยายามมีค่าและเป็นผลสำเร็จที่เห็นได้จริง ขอให้ความสำเร็จในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะ
ผมขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ทุกท่าน ทั้ง บัณฑิตระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และก็ปริญญาเอก ในโอกาสที่ท่านจะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ในปีนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ขออนุญาตชื่นชมในความภาคเพียรมานะอุตสาหะของท่าน ที่ท่านได้ ใช้เวลาตลอดระยะเวลาทั้ง 4 ปีนะครับในระดับปริญญาตรีนะครับและในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนั้นก็ใช้เวลาพอสมควร ภาคเพียรจนสามารถสำเร็จการศึกษาได้นะครับ บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้น มีความพิเศษมากกว่าบัณฑิตมหาวิทยาลัยอื่นๆ กล่าวคือ ความเป็นบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้น นอกจากท่านจะมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ในศาสตร์ที่ตนเองได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วนั้น ท่านยังมีความรู้ความเชี่ยวชาญในความเป็นท้องถิ่น มีความใกล้ชิด กับสังคมท้องถิ่นเป็นอย่างมาก นั่นก็หมายความว่า ท่านสามารถใช้ความรู้ที่ท่านได้เล่าเรียนประกอบกับความรู้ที่ท่านได้ มีในระดับชุมชนท้องถิ่นนั้น ไปประกอบสัมมาอาชีพเพื่อพัฒนาสังคมท้องถิ่น อันจะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวและก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ และก็อย่าลืม จะต้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ทุกพระองค์นั้น ได้เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เติบโต ได้เป็นผู้ที่ให้ความรักความเมตตากับเราชาวราชภัฏมาเป็น ระยะเวลาอย่างยาวนาน ทั้งในหลวงรัชกาลก่อนและในหลวงรัชกาลปัจจุบัน ก็อยากจะขอให้บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกท่านนั้น ได้เทิดทูนสิ่งนี้ไว้เหนือเกล้านะครับ สุดท้ายก็ขอให้ท่านได้มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีกำลังกายกำลังใจที่จะประกอบสัมมาอาชีพ นะครับและก็ขอให้ท่านได้เจริญก้าวหน้า ในทุกๆด้านในอนาคตต่อไปขอบพระคุณครับ